สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณในหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะ เช้าบ่ายนะคะ พี่น้องวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ ไม่ใช่วีนะคะ พี่น้องคะนิเคอิปกตินะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 3 ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 3 นะคะ พี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า 6 และ 5 นะคะ ไม่มานะคะ เด่นรอบบ่าย 1 และ 0 นะคะพี่น้อง รอบเช้าบนมา 097 ล่าง 24 นะคะ วันนี้ เด่น 9 กับ 4 มาจริงๆด้วยนะคะ ที่บอกไว้เมื่อวานนะคะ พี่น้องแต่ว่าตัวเด่นไม่เข้านะคะ พี่น้องคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้เด่น 1 และ 0 บนมา 190 ล่าง 17 นะคะ พี่น้อง เด่นเข้า 1 และ 0 นะคะ เข้าคู่ 17 ค่ะ 90 บริจับพี่น้องค่ะ จงไว้ให้มันออกค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ พี่น้องค่ะ มาต่อวันที่ 4 ค่ะ วันที่ 4 นะคะ พี่น้องเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 3 3 6 3 7 3 9 3 4 3 0 3 5 ค่ะ 2 นะคะ 20 26 23 27 29 24 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ7นะคะ 73 72 70 71 76 79 แล้วก็ 75 นะคะ 6 ค่ะพี่น้องค่ะ 61 69 เขียนเก่าก่อน 6 พี่น้องค่ะ 69 นะคะ 60 63 65 62นะคะพี่น้องคะนี่69นะคะพี่น้องคะเพื่อเขียนติดกันนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคู่ตัวเด่น4ตัวนี้เดี๋ยวใจ จับตัดทอนลงให้นะคะ3นะคะ36ค่ะ37มันคือเป็นสีอึมลืมน้ำกันเดี๋ยวพี่น้อง2นะคะพี่น้องคะ23ขีดด้านล่างก็ได้นะคะพี่น้องมันเป็นสีน้ำกันเบิดนะคะ27 26นะคะ7นะคะ73 72 76นะคะพี่น้องคะ6นะคะ63 62นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องคือเลข5และเลข0นะคะ65กับ75พิจารณาไว้ก็ได้นะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ FC ท่านไหนนะคะชอบวิ่งลูดนะคะตัวเลข4ตัวนี้นะคะ3 2 7 6สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะก่อนจบคลิปค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ